ค่ะวันนี้เรามาอยู่กับรายการ Cake Love Gamer นะ เราจะมาเล่นเกม
เกมเศรษฐี
เศรษฐีกันนะคะอ่ะ
ได้เหรอคะ
ไม่พูดเหรอคะ
สวัสดีครับกับรายการซีเกมเมอร์นะคะ วันนี้จะมาเล่นเกมเศรษฐีกับคุณเค้ก
โอเค งั้นเรา
ชวนขนุนมา
<laughs> ขนุนไม่เอาไม่ชวน อ่ะเรา
เริ่ม เตรียมพร้อมสิ
ก็จะกดเริ่มแล้วนะ
เริ่มเลย
สองสามอ่ะ เริ่มแล้ว
โอ้ยเหมือนถุงเท้าแม่งรัดขา
จึ๊บ
เออว่าใครจะเลือก เย้
เฮ้ย จะเสียงเข้ากัน
อะไรเสียงเข้ากัน
เฮ้ยดาดไอ้นี่ด้วย อะไรวะ กับมอมมี่
ด่าอะไรนี่
เดี๋ยวเราดูนะว่าใครจะชนะ ตัวเราเป็นสีน้ำเงินนะ
ส่วนตัวเราเป็นสีแดง
เราเพิ่งเล่นได้แค่
ได้เล่นไม่ถึงกี่นาทีก็ตกเมืองเขาซะแล้ว
เราเพิ่งเล่นได้แค่ประมาณ 2-3 วันนะ เราเลยมีลูกเต๋าที่กระจอกหน่อยคือเราเปิดของขวัญมาเยอะไง
เอ้า
ก็เลยได้ลูกเต๋าวันนี้แล้วก็ยังไม่ได้อัพ ได้ถามว่าตัวนี้มาจากไหน ตัวนี้
ก็สุ่มการ์ดเอาอะไร
ใช่สุ่มกัดเอา
ไปยังจุดเริ่มต้นโห
เย่ได้ตังค์ เลือกพื้นที่ที่จะอะไรอะ ก่อสร้าง
เลือกดิ
เราเลือกอันนี้เลยนะคะ ตรงนี้เรามี3อันเราก็สามารถสร้างแลนด์มาร์คได้เลย
7
ถ้าเราตกอีกรอบ
จะต้องการที่บอส จะสู้กับบอสได้เงินด้วย
อยากสู้อะ <laughs> ไม่เคยได้สู้เลย
<laughs> อ่ะ เค้กไม่เคยได้สู้เลยอ่ะมีแต่คนอื่นได้สู้อะไรอ่ะเปลี่ยน
ใช่ ใช่ คืออะไรอะ
แปลงอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
งงอ่ะ
สำรวจ ฮะ คือเขาต้องมาปะทะเหรอ อ้ายจะทำไมอะ
เออ ดีปล่อยบอสเค้กจะได้สู้กับบอสสักทีหนึ่ง
ปล่อยด้วย
<laughs> เมื่อไหร่เค้กจะได้สู้กับบอสอ่ะ
อยากมาก
เฮ้ยเรือบินไปที่ไหนดีวะ
นั่นใช่เหลือ
เรือนั่นไงมันเขียนอยู่ว่าเรือบินอะ
<laughs> มัน วิหารขอพรนะซื้อไปเลย เราจะอ่านให้หน่อยๆนะ ถ้าใครเบื่อก็ไม่ต้องดูนะ
ไปนี้
จึ๊บ ตาฉันแล้ว
เขาใช้เงินแบบประหยัด
3 เขาไม่ประหยัด ฟุ่มเฟือยไปเลยเดี๋ยวแพ้ แห่ ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง 9ไปเลย อ่ะสร้างไปเลยนะเราอย่าเพิ่งปึเราอย่าเพิ่งกลัวว่าเงินมันจะหมด
เฮ้ยจัมโบ้
เราซื้อไปก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ที่หนึ่งนะถ้าเรามีเมืองเยอะกว่า
10 เฮ้ยอยากได้เล่นเกมวัดใจอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เคยเล่นอ่ะอยากลองเล่นดู
อันไหนอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ย
นี่เหรอตรงนี้เกมวัดใจไม่เอาอ่ะเขากลัวเขาแพ้
ดวง
อ่ะแล้วก็ทอยมันจะหมดตาแล้วเนี่ย อ้าว
อะไร
เวนตั้งเงินกู้200 บาทเอง
สุดยอด
อ้าวเกือบล้มละลายเลยนะเนี่ย
โดนอีกทีล้มละลายเลยไหม
อย่ามา ไม่เอาไม่โดน ขอให้ได้เลขบีบีนะไม่เอานะ <gasps> เกมทายใจเอ้ยวัดใจ
เกมวัดใจ ไหนดูคุณเค้กหน่อย
เอาอันแรกพอเอาอันนี้ ไม่ได้
นั่นไง
มันยากอ่ะ
มันให้เล่นไงวะเขางง
มันก็ให้เราเลือกไง
ว่าจะไปช่องไหน
ใช่โอ้ยมันขึ้นเขามองไม่เห็น
เหมือนกัน
9แลมมาร์กเราสร้างไม่ได้เพราะเราไม่
เงิน
มีเงินพอ
หมดเลยอ่ะ
อย่าสร้าง โอ้
<laughs> บอกช้าเกินไป
สร้างไม่ได้ โอ้ย ได้แลมมาร์กตั้ง2
อ๋อนึกว่าลงที่เค้ก
ครั้งนี้พี่ซีน่าจะชนะนะคะ
มั้งค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยคุณได้เงินแล้ว
ไม่ได้อ่ะ
นี่ไงถึงจุดเกือบจะถึงจุดเริ่มต้นแล้วเนี่ย
ช่ วยมาตกของเขาหน่อยอ้าว
ตกของเค้กคืออ๋อ
ทำไมไม่ตกของเขาเลยอ่ะ
มันไม่ตกของ เค้กเลยอ่ะ มันตกแต่ของเขาอ่ะ
เราจะไม่เอาเงินนะเราเสียดายเงินเราเอาทอยก่อนเราต้องยอ
ว่ามันจะได้จัมโบ้
มติดไปก่อนถ้าได้จัมโบ้เราก็ได้ออกมา
มันเห็นไหมมันไม่ บริจาคเงินได้ปะวะมันต้องมีอะไรนะที่อาร์มบอก
ไม่รู้สิ
แล้วมันมียังไงอ่ะ
ตัวพี่ซีสวยอะแต่ว่าผิวดำไปหน่อย
มันดำไปนิดนึง
เนี่ยอ้อยออกไปหน่อยจิ
อะไรออก
นี่ตัวเรา โอ้
สงสัยอันนี้คงไม่สู้กับบอสแล้วมั้ง
ใช่อ้าวเวและล้มละลาย ไม่เอาไม่ล้ม
เอาอัตโนมัติเลือกอัตโนมัติ
เอาให้หมดม่านเมืองเลยไหม
เมืองเค้กเป็นสีฟ้าใช่ไหม
ใช่แล้ว
น้อย
เอาไงดี
ถ้าเล่นสี่คนแล้วมันจะไอ้นี่เนาะงง
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอายังไง <laughs> งง อ่ะ
ล้มละลายยัง
ยัง ยอมขายเมืองไว้ตั้ง3เมือง
อืม
บอกแล้วนะว่าเราเพิ่งเล่นได้แค่3วัน ก็อย่างเงี้ยแหละ
แต่ตอนแรกเค้กชนะตอน
ใช่
ไกลๆนู่นน่ะ
ตอนแรกๆที่เขาเคยเล่นตอนแรกเขาชนะตลอดเลยเนาะ
ใช่
แต่พอเขาเลิกเล่นไปนานแล้วกลับมาโหลดใหม่นี่ แพ้ตลอดเลย
เออตอนนั้นเล่นกัน4 คนเค้กไม่เคยชนะเลยอยู่ทีมไหนอยู่ทีมไหนก็แพ้ตลอด
อ่ะ เดี๋ยวเราจะพยายามนะ อัปเกรด
เดี๋ยวนะ
ลูกเต๋ากับ อัปเกรดตัวละครเรา
เนี่ยเขาจะไปเมืองเค้กแล้ว
ให้ได้ S บวกให้ได้
นี่ไงเขาไปเมืองเค้ก
จริงอ่ะเออจริงด้วย
จริง ทำไมเขาไม่ไปเมืองของเค้กโมไอ
อ้าวเขาล้มละลายเหรอ
ก็เค้กตกเมืองเขาอะเป็นแรงม้าอะ
เอาสีฟ้าเนาะ ได้ลูกบาศ
เอาสี เอาสี
ลูกบาศ แป๊บนะขอไปนี่ลูกบาศก่อน
โอ้ลูกบาสเงิน เหมือนกัน
เฮ้ย
อะไร
ได้แล้วมัน1อัน อ้าวยังอ๋อ ก็คือเรายังไอ้นี่ไม่ได้เนาะ เรายังหมุนไม่ได้เพราะว่าเราเต็มมาแล้ว
นี่ได้ลูกบาสทอง ลูกบาส
มีทุกลูกบาศเลย มีลูกบาศเงิน ลูกบาศไม้ แล้วก็ลูกบาศ
ของเขามีลูกบาสทองลูกบาสเงินลูกบาสนู่นนี่นั่น
ลูกบาศ
แล้ว
อ่ะ
เอ้ยขอให้เกรดเอสไม่ได้วะ ทำไมเขาไม่ได้เกรดเอสอะ
ตุ้มมาแล้ว ได้ตัวอะไร มันคืออะไรเรา
ไหน
ยังไม่รู้เลย
จะไปดูในคลิปเค้ก
ได้อะไร โอ้โห กระจอกจังเลย
โอ้ย นี่อ่านมากี่นาทีแล้วคะ ตัวเอ็มหายอย่าบอกนะ
<laughs> ไม่หาเจอ8 นาที ตาเดียว8 นาทีเลยเหรอ
วางก่อนไหม หรือไม่วาง
ทำไมตาเดียวมันนานนานเนาะ
นานนาน
นานมาก
นานหรือว่าเร็ว
นาน อ่ะ
เหรอ
วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวไปเจอกัน part หน้าตอนที่2เนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ